สวัสดีครับ ผมอาจารย์ลัทธีนะครับ วันนี้มีทริคเล็กๆมาบอกเกี่ยวกับการดูโหงวเฮ้งเกี่ยวกับความรักบนใบหน้านะครับครับ อันดับแรกจริงๆ การดูโหงวเฮ้งบนใบหน้านี่มีหลายหลายจุดเกี่ยวกับความรักนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจมูก คิ้วนะครับ แก้มก็ดีนะครับนะครับ วันนี้ผมมาพูดสักเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะครับสำหรับ คนเราเราจะดูเรื่องความรักบนบนใบหน้าเนี่ย อันดับแรกเลยดูที่ขมับนะครับ ขมับเนี่ยเรากดไปเราจับเนี่ยถ้าเรามันบุ๋มลงไปเนี่ยครับแสดงว่าความรักของคนคนนั้นนะไม่ดีครับ หรือว่าเราดูเชฟหน้าเราอย่างนี้ครับปื๊ดบุ๋มลงไปอย่างเงี้ยจับตรงเนี้ยแล้วมันบุ๋มลงไปถือว่าความรักของคุณก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะครับ แล้วก็เอานิ้วทาบลงไปอย่างนี้ครับนะระหว่างคิ้วปลายคิ้วกับไหล่ผมเนี่ยถ้าไม่ชนเลยเข้ามาอยู่สองนิ้วต้องเป็นนิ้วเราเองนะครับ เข้ามาอยู่สองนิ้วเนี่ยพอดีเลยพอดีเป๊ะเลยอย่างเงี้ยแสดงว่าความรักของคุณจะดี อันนี้คือการเช็คอันดับแรกนะครับง่ายๆนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือคิ้วนะครับ คิ้วนี่ก็สำคัญเกี่ยวกับความรักนะครับนะครับ เราเอามือจับคิ้วลูบลงไปถ้าคิ้วเราลูบแล้วมันเงา ดูแล้วลื่นไม่มีสะดุดนะครับ นี่คือความรักของคุณก็จะดี ก็แบบมีความรักที่สดใสสดชื่นนะครับ ไม่ค่อยมีทุกข์สักเท่าไหร่ ส่วนคนที่เอามือจับลงไปแล้วลูบไปแล้วมันมี อ่าเป็นเป็นคลื่นๆหรือว่ามันหยาบๆเนี่ยนะความรักของคุณก็จะไม่ค่อยสมหวังสักเท่าไหร่ อาจจะอยู่แล้วมีทุกข์อยู่แล้วมันเครียด แฟนไปมีกิ๊กมีอะไรอย่างนี้นะครับเอาวันนี้ก็ขอบคุณมากครับที่ ติดตามรับชมผมมานะครับนะครับ ก็ติดตามข่าวสารเคล็ดลับดีๆ จากทาง Facebook Fanpage ผมได้ก็คือหมอดูอวตารนะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ